สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของการแปลผลเลือดแคลเซียม สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเวลาที่เราไปเจาะเลือดนะครับ บางคนก็จะเจาะดูค่าแคลเซียมในเลือดด้วยนะครับ ว่ามันความหมายอย่างไรนะครับ คิดถึงโรคอะไรแล้วอาจจะมีอาการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน อย่างแรกแคลเซียมนะครับ ค่าปกติในเลือด ปกติเราก็จะรายงานออกมาเป็นตัวเลขนะครับ อยู่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ บางห้องแลบอาจจะใช้หน่วยเป็นมิลลิโมลต่อลิตร หรือมิลลิอิควิวเลนต์ต่อลิตร ตรงนี้เราก็สามารถแปลงหน่วยมาได้นะครับ คราวนี้ไอ้แคลเซียมเราไปเจาะเจาะเนี่ย แล้วบอกว่ามีแคลเซียมในเลือดเท่านั้นเท่านี้เนี่ย มันแคลเซียมมันมีความสำคัญยังไงของร่างกายนะครับ ก็คือตัวแคลเซียมเองเนี่ยมันก็เป็นแร่ธาตุอันหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในรูปของกระดูกและฟันในร่างกายเรานะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ในเซลล์แล้วก็ของเหลวระหว่างเซลล์นะครับ ซึ่งการที่มีแคลเซียมเนี่ยมันก็จะช่วยในการเรื่องของอ่าการทำงานของกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็ระบบประสาทด้วยนะครับ แคลเซียมเนี่ยในการที่เราจะควบคุมให้มันมีระดับปกติในเลือดของเราเนี่ยมันจะขึ้นกับฮอร์โมนด้วยนะครับ ก็คือตัวฮอร์โมนพาราไทรอยด์แล้วก็ตัววิตามินดีด้วยนะครับ ซึ่งการที่มีฮอร์โมนพาราไทรอยด์เยอะหรือวิตามินดีเยอะก็จะมีแคลเซียมเยอะในเลือดตามไปด้วยนะครับ คราวนี้ในเรื่องของค่าแคลเซียมในเลือด ถ้าสมมุติเราเจาะออกมาแล้วเนี่ยมันน้อยกว่า แปดจุดห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร เราก็จะเรียกว่ามีแคลเซียมในเลือดต่ำ หรือเรียกว่า hypocalcemia นะครับ hypo ก็คือต่ำใช่ไหมครับ calcemia ก็หมายถึงแคลเซียมในเลือดนะครับ แต่ถ้าเจาะออกมาแล้วมีค่ามากกว่า สิบจุดห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร เราจะเรียกว่ามีแคลเซียมในเลือดสูง หรือที่เรียกว่า hypercalcemia hyper ก็คือสูงใช่ไหมครับ calcemia ก็คือแคลเซียมในเลือดนั่นเองนะครับ ภาพนี้ต้องการแค่จะบอกให้รู้ว่าการทำงานของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนและวิตามินดีเนี่ย ถ้ามันมีการทำงานที่มากขึ้น จะทำให้มีแคลเซียมในเลือดเรามากขึ้นนะครับ ถ้าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนน้อย วิตามินดีน้อย ก็จะทำให้มีแคลเซียมในเลือดของเราเนี่ยน้อยลงนะครับ ซึ่งมันจะทำงานร่วมกับไต ลำไส้ แล้วก็กระดูกในร่างกายของเรานะครับ คราวนี้แคลเซียมเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ในเลือดนะครับ ที่เราเจาะออกมาเนี่ยมันก็จะล่องลอยอิสระอยู่นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะไปจับกับโปรตีนในร่างกายเราที่ชื่อว่าอัลบูมินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโรคที่ทำให้มีอัลบูมินเนี่ยผิดปกติไป เช่นอาจจะเจ็บป่วยหรือเป็นโรคตับตับแข็งก็จะทำให้ค่าแคลเซียมเนี่ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นได้นะครับ อาการของแคลเซียมต่ำที่เราเจอนะครับ โดยปกติเรามักจะเจอเมื่อระดับแคลเซียมเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ ที่เราเจอบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือการที่มีการชารอบปากนะครับ คนไข้เนี่ยก็จะพูดมาเองเลยว่ามีการชารอบปาก แล้วก็อาจจะมีการชาปลายมือปลายเท้าหรือเป็นตะคริวได้นะครับ แต่ถ้ามีอาการรุนแรงมากๆเนี่ย การที่แคลเซียมต่ำมากเนี่ย มันจะทำให้ข้อมือเนี่ยเกร็งได้นะครับ มีภาวะชัก หัวใจวายนะครับ มีการเกร็งของสายเสียง มีขั้วประสาทตาบวม หรือเห็นภาพหลอนได้เลยนะครับ อันนี้คือการรุนแรงของแคลเซียมต่ำ สาเหตุเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวพาราไทรอยด์แล้วก็วิตามินดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโรคอะไรก็ตามที่ทำให้ฮอร์โมนพาราไทรอยด์ต่ำนะครับ หรือขาดวิตามินดีเนี่ย พวกนี้ทำให้แคลเซียมต่ำได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีภาวะที่แม้จะมีฮอร์โมนพาราไทรอยด์หลั่งออกมาแล้ว แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง กลุ่มนี้ก็จะทำให้มีแคลเซียมเนี่ยต่ำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็พบได้ในพวกกลุ่มเนี่ยขาดวิตามินดีเป็นต้นนะครับ หรือโรคไตนะ ยาบางชนิดก็จะทำให้แคลเซียมในเลือดต่ำได้ เช่นยารักษากระดูกพรุนนะครับ กลุ่มบิสฟอสโฟเนต ภาวะแมกนีเซียมต่ำ หรือการดื่มเหล้า พวกนี้ก็มีผลทำให้แคลเซียมต่ำได้ เพราะฉะนั้นใครที่ดื่มเหล้าเรื้อรังนะครับ อาจทำให้แคลเซียมต่ำและเป็นตะคริวหรือชาได้ง่ายได้เลย การรักษาแคลเซียมต่ำเนี่ย ถ้าอาการฉุกเฉินเราก็ต้องให้แคลเซียมทางเส้นเลือดดำนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอาการไม่มากก็จะให้เป็นแคลเซียมเสริมในรูปรับประทานนะครับ แล้วก็แก้สาเหตุอื่นๆ เช่นแมกนีเซียมต่ำ เลิกเหล้านะครับ รักษาโรคติดเชื้อ โรคตับอ่อนเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือการรักษา คราวนี้เรามาดูกลุ่มที่แคลเซียมสูงนะครับ กลุ่มที่แคลเซียมสูงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยมีอาการถ้าระดับมันน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิน สิบสอง มิลลิกรัม per เดซิลิตร เราจะเริ่มมีอาการนะครับ อาการที่ว่าเนี่ยบางทีไม่จำเพาะเลยนะครับ อาจจะมีท้องผูก อ่อนเพลีย ซึมเศร้า ซึ่งพอเราฟังอาการนี้แล้วเนี่ย บางทีเราไม่ได้คิดถึงอาการแคลเซียมสูงนะครับ เราไปคิดถึงโรคอื่นก่อน พอมาเจาะเลือดถึงได้รู้ว่า อ๋อ มีแคลเซียมสูงนี่เองเลยทำให้เราท้องผูกนะครับ ในคนที่อาการรุนแรงมากเนี่ย แคลเซียมที่สูงในเลือดเนี่ยจะทำให้มีปัสสาวะออกมาเยอะมากๆได้ แล้วก็มีหิวน้ำบ่อยนะครับ คลื่นไส้ มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็มีตับอ่อนอักเสบได้นะครับ ถ้าเป็นมากๆจะสับสนแล้วก็ค่อยๆซึม ซึม ซึม แล้วก็ถึงชีวิตได้เลยนะครับ สาเหตุที่แคลเซียมสูงนะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับพาราไทรอยด์ฮอร์โมนและวิตามินดีที่มากเกินไปเหมือนกันนะครับ โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีแคลเซียมสูงเนี่ยเกิดจากการสร้างฮอร์โมนพาราไทรอยด์ที่มากขึ้นนะครับ นอกนั้นอาจจะพบได้ในคนที่มีไตวาย เป็นโรคมะเร็งนะครับ โรคมะเร็งเนี่ย อย่างมะเร็งปอดของผมเองเนี่ย มันทำให้มีการสร้างแคลเซียมสูงขึ้นได้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยตัวมะเร็งมันกระจายไปที่กระดูก มันก็ไปทำลายกระดูกใช่ไหมครับ กระดูกก็มีแคลเซียมเยอะ แคลเซียมมันก็เลยมีเยอะขึ้นในเลือดด้วยนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ บางคนกินวิตามินดีซื้อมากินครับ พวกอาหารเสริมกินวิตามินดีเยอะมากนะครับ กลุ่มนี้ก็ทำให้มีแคลเซียมสูงในเลือดได้ วัณโรค การได้รับยาขับปัสสาวะบางชนิดนะครับ หรือโรคต่อมไร้ท่อบางชนิดเองก็มีแคลเซียมในเลือดสูง เพราะฉะนั้นในการรักษาแคลเซียมในเลือดสูงเนี่ย ถ้าระดับแคลเซียมไม่เยอะมาก อาการไม่เยอะนะครับ ให้เราตรวจเช็คดูว่าเราไปทานยาขับปัสสาวะอะไรอยู่หรือไม่ บางคนอาจจะไปลดน้ำหนักใช่ไหมครับ ไปลดน้ำหนักเนี่ยบางคลินิกจะให้ยาขับปัสสาวะมาทานนะครับ ตรงนี้ต้องระวัง พอไปเจาะเลือดเราค่อยพบ อ้าว เป็นแคลเซียมสูง ถามไปถามมา อ๋อ ไปซื้อยาที่คลินิกที่เป็นยาลดความอ้วนมานะครับ ภาวะขาดน้ำมากๆนะครับ หรือไม่ขยับตัวนานๆ พวกนี้ก็คือทำให้แคลเซียมสูงได้ หรือบางคนเนี่ยชอบกินอาหารเสริมมาก กินแคลเซียมและวิตามินดีเยอะมากเกินไปเนี่ย ก็มีแคลเซียมสูงได้นะครับ ก็ต้องหยุดยากลุ่มพวกนั้น แต่ถ้าแคลเซียมสูงแบบรุนแรงเลยคือเกิน สิบสี่ มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยการรักษาจะต้องนอนโรงพยาบาล มีการให้สารน้ำ ให้ยากลุ่มแคลซิโตนิน หรือบิสฟอสโฟเนตเพื่อลดแคลเซียมในเลือดลงนะครับ แล้วถ้ามันรุนแรงมากมากๆเลย หรือมีไตวายร่วมด้วยเนี่ยอาจจะพิจารณาฟอกไตนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยนะครับ ผมจะตามมาตอบให้ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอยดูคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ